เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับน้องมิชิโกะนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะให้น้องมิชิโกะนะครับ มาเปิด pack pack หนึ่งนะครับ ที่เป็น pack combo นะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ น้องจูเนียร์นะครับ เรียกเนียเฉยๆครับพี่ ไม่ชื่อยาวเหลือเกินนะ โอเค น้องเนียนะครับ จูเนีย จูเนีย ก็ต้องเป็นน้องเนีย โอเค น้องเนียครับ ตลกไปปะเนี่ย โอเค ชื่อ pack อะไรจำไม่ได้นะครับ เติมไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ น้องมิชิโกะครับ ชี้ไปที่ pack อ่ะ สินค้าพิเศษครับ
อ๋อ
แล้วก็กล่องสีส้มครับ พฤศจิกา Serial Box Number One ครับ อ่า ใช่ ซื้อเลยซื้อปุ๊บ ตรวจสอบไอเทมเลยครับ เข้าไปเปิดเลยนะครับ ทีละขั้นตอนกันไปเลยนะ ไปที่ pack นักเตะครับ อ่ะ เลือกเลย สองอันนะที่ขึ้นชื่อว่าใหม่อ่ะ
อะไร
เลือกเลยเปิดไหนก่อน
อ่า เปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
เอาเลย ดูนะครับ อันนี้ <laughs> อ่ะ กด กดค้นหาก่อนทีนึง อ่า ดูราคาหน่อยนะครับ เมสซี่ เก้าร้อยสามสิบแปด เอ็ม นะครับ แต่นี่มัน ดราฟร้อยนะ ได้ยากอยู่นะ กดต่อไปครับ อ่ะ อยากเปิดตอนไหนเปิดเลย
มาดูกันนะคะ
<laughs>
<laughs>
สำเร็จ กดสำเร็จ โอ้โหรีบไปเลยเร็ว
เออ
รีบไปเลย
<laughs> มาดูต่อไปค่ะ
<laughs> อ่ะ โอ้โห เปิดยังไงได้ หนึ่ง เอ็ม อ่ะ โอ้ย
แง่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลุ้นตำนานไทยนะ สิบสี่ ดับเบิลยู ครับผม
เปิดแล้วนะคะ
อ่ะ ยังดีหน่อย สี่สิบสอง ล้านครับ เดลซี่ โอเค สำเร็จเลย ไปที่เดิมครับ ช็อป อ่ะ สินค้าพิเศษครับ ต่อมาเลย สเต็ปที่สองนะครับ สามสิบ เอ็ม อันนี้คงไม่ต้องไปเปิด ซื้อเลย ยอมรับ อ่า มาอันที่สามเลยครับ ใช้ ยี่สิบ เอ็ม ซื้อนะ สามกับสี่ เดี๋ยวซื้อพร้อมกันไปเลยแล้วกันนะครับ ยอมรับ สี่ด้วยครับ โอเค ตรวจสอบไอเทม อ่ะ
โอ้
เลือกเลย
อืม
แต่ว่าเอา Best ร้อย EC ไว้ทีหลัง
อืมเอานี้ละกันนะคะ คัดนักเตะสามสิบชื่อ บี สิบ ดับเบิลยู สี่
พี่แว่นเปิดไว้รุนแรงมากนะครับ ถ้าไม่ได้เหมือนพี่แว่นนี่ไม่ต้องตกใจนะ พี่แว่นดวงโคตรดีเลยนะ
เปิดหนึ่ง pack
แล้วแต่เลยครับ
อ๋อ นี่ก่อนละกัน
อ่า เดยงนะครับ
โอ้ เปิดอีก pack หนึ่งเลยนะ
อืม อ่ะ สเตเคนเลมเบิร์กนะครับ <laughs> ก็แสงสีทองอยู่นะครับ ก็ยังดีนะ สำเร็จ
อืม ต่อไปเปิดอันนี้แล้วกันนะคะ คัดนักเตะ EC สิบชื่อ Easy Easy
พี่แว่นเล่นแกเรตเบลไปนะครับ pack นี้ <laughs> โอ้โห top form มาก น้ำพลอยเป็นไง อ่ะซัวเรสครับ
โอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้ ตัวสุดท้ายเลยของ <laughs> ก็ถูกสุดของ
อืม เออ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 น่าลองต่อไป อันนี้แล้วกันสามสิบ
อ่ะ
โอ
จัดไป
้
ขอแสงสีม่วงหน่อย โคเซ่ครับ อ่า อัปเดต roster อัปเดตครั้งหน้าจะเป็น
อืม
limited นะครับ เราไม่ต้องมารีบไปขายมันเก็บไว้
อืม
เดี๋ยวราคาพุ่งแน่นอนนะตัวนี้ จัดไป กาก้าครับ เป็นกาก้า ศูนย์ หก ดับเบิลยู นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ มัน สามสิบ ชื่อนะ
อืมเอาไปดูอันนี้แล้วกัน
สิบสี่ ทีจะถูกๆหน่อยนะครับ แสงสีทองออกก็ ก็ ก็ดีแล้วนะ อ่ะ ไม่ออกด้วยนะครับ เอาเวส อ่ะ แอสปีกูเอต้าครับ อ่ะ ออกมาตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ศูนย์ หก ยู ที่พี่แว่นได้ คาร์ลอส <laughs> พี่แว่นได้ แกเรตเบล คาร์ลอส แล้วก็ คานาวาโล โอ้โห มาดูเรานะครับ โจเซ่โบซิวา roster อัปเดตหน้าก็เป็น limited นะครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับผม ศูนย์หก U อ่ะ เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งปีกนะครับ ก็แพงใช้ได้อยู่นะ มานักเตะไทย สาม ตัวครับ บวกสอง จัดไปชนาทิพย์ <laughs> กวินครับ จัดไปชนาทิพย์ <laughs> พีรพัฒน์ จัดไปชนาทิพย์ธีรทร โอ้โหสุดที่นัน
อืม
น่าจะเกี่ยวกับคนเปิดล้วนๆเลยนะครับ
ไม่น่าเกี่ยวมั้ง มาดูอันนี้อันสุดท้าย
EC ครับผม Best ร้อย ยากลุ้นยากอยู่นะครับ
เปิดแล้วนะ อ่ะ
ที่มงกูตัวครับ ได้โก <laughs> สี่สิบสอง เอ็ม แต่เป็นโกนะครับ การ์ดนักเตะไทยครับผม สุดท้ายของวันนี้นะครับซื้อไปเลย
อันนี้
แต่ตังค์ไม่พอ สองหมื่น
<laughs>
cash ด้วยนะ
อ้าว
ซื้อเลย เหลือ หมื่นเก้า cash นะครับ ต่อ วี ไอ พี ไม่ได้เนี่ย โอเค item ไปที่ item
เออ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 
ข้างล่าง อ่ะ Thailand Legend ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
<laughs>
ใบนี้คือการ์ดตำนานไทยบวกหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะมีสูตรเปิดไหม
น่าจะได้ดีแหละ นับหนึ่งสองแล้วเปิด <laughs>
นับแค่สองอะ
โอเคสอง
เฮ้ย โอ้ปิยพงศ์ครับ เอาจริงๆอ่ะ ดีที่สุดในตำนานไทยนะครับ แต่น้องเนียนะครับ อยากได้ซิโก้ แต่บอกเลยว่าปิยพงศ์มันดีกว่านะครับ น้องเนีย เพราะว่าด้วยสัดส่วนอะไรแล้วเนี่ย มันดีที่สุดในตำนานไทยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวออกไปดูแล้วกัน ไปที่ทีมครับ ชี้ไปที่ปิยพงศ์ครับ ผิวอ่อน คลิกทีนึง อ่า รูปนั่นแหละ นี่นะครับ สัดส่วนคือแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนัก เจ็ดสิบสอง นะครับ ซิโก้รู้สึกจะค่อนข้าง คือจริงๆเขาก็สูงเลย แต่ถ้าเทียบกับระดับสากลแล้ว ซิโก้ไม่สูงนะครับ นอกนั้นปิยพงศ์ก็แบบครบเครื่องนะ ครบเครื่องกว่านะครับ ก็ดีใจด้วยนะ รอดจากการได้ตะวันไปก็ดีใจด้วยแล้วครับ ก็ได้ตัวที่ดีที่สุดของตำนานไทยนะครับ น้องเนี่ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไอดอลโค้ชซิโก้นะ โอเค ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ อ่ะ น้อง น้องมิชิโกะมีอะไรจะฝากไหมครับ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด
อ๋อก็ ดีใจด้วยนะคะ
รู้สึกไงได้มาเปิดให้น้องเนี่ยครับ
น้องๆอ๋อกดดันนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็สนุกดี
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ